สองร้อยสิบนะครับเจ้าภาพสถานที่ในวันนี้ด้วยนะครับ
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถนะคะของลูกหลานชาวสีคิ้วของเราค่ะ มาด้วยคทากรสวยงามชุดสีแดงนะคะ
ครับยิ้มแย้มสดใสสวยงามน่ารักเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นผลผลิตหนึ่งทางการศึกษาของเรานะครับด้านดนตรีนะครับ
นะ ใช่เลยค่ะ มาด้วยนะคะ ป้ายเครือข่าย การศึกษาอำเภอสีคิ้วค่ะในชุดไทยสวยงามมากๆเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมเอกลักษณ์การแต่งกายชุดไทยของเรานะครับ
ค่ะ ไปแล้วค่ะ
ซึ่งมีความสวยสดงดงามและเป็นเอกลักษณ์ที่ควรค่าแก่การรักษาไว้นะครับ ของกลุ่มโรงเรียนลำตะคองนะครับ
ค่ะกลุ่มโรงเรียนลำตะคองนะคะ ประธานกลุ่มโรงเรียนค่ะ ท่านผู้อำนวยการปราโมทสิงหวรวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศหนึ่งค่ะ รองประธานกลุ่มโรงเรียนนะคะ ได้แก่ท่านผู้อำนวยการประจักษ์ชเอม ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน เจ ซี โคราชอนุสรณ์หนึ่งค่ะ ท่านผู้อำนวยการยศพรจิรพรเจริญค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่สำโรงค่ะ
เลขานุการกลุ่มโรงเรียนครับผู้อำนวยการขวัญชัยพรหมแสนนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะค่างามนะครับจำนวนโรงเรียนในกลุ่มลำตะคองทั้งหมดสิบสี่โรงเรียนครับ
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดคนค่ะ ลูกๆนักเรียนกลุ่มลำตะคองนะคะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คนครับ
มาด้วยนะคะ มาด้วยวงดุริยางค์ค่ะ ของเจียรวนนท์อุทิศหนึ่งค่ะนำขบวนของลำตะคองนะคะ ตามด้วยขบวนธงนะคะ
จากนิยมมิตรวิทยาคารนะครับ
อ่าแล้วก็ทีม Dancing Dancer กองเชียร์นะคะ สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ
พร้อมกับมีป้ายรณรงค์ด้วยครับ
โอ้โห มาแล้ว วัยรุ่นลำตะคองตัวตึงนี่ ขบวนบวชนาคอ่า
คนก็เอ๊ะ
พ่อนาคก็มา แม่นาคก็มานั่นแฟนนาคก็มา มีดนตรีส่วนตัวด้วยนะอ่า นักกีฬาค่ะ นักกีฬากลุ่มโรงเรียนลำตะคองค่ะ ผสมผสานกันทั้ง สิบสี่ โรงเรียนค่ะ วันนี้เด็กๆของเราก็ได้มาแสดงความสามารถในการวิ่งนะคะ
ครับแล้วก็ตามด้วยขบวนของคณะ
รวมไปถึง คุณครู
ผู้ผู้ควบคุมทีมนะครับ
กลุ่มโรงเรียนพญาสีเขี้ยวค่ะ
ประธานกลุ่มโรงเรียนครับท่านผู้อำนวยการอุทัยผาสุขนิตครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนกลุ่มมิตรภาพที่สองร้อยสิบครับรองประธานกลุ่มโรงเรียนท่านผู้อำนวยการสมพงษ์คบด่านกลางผู้อำนวยการโรงเรียนไทยวัฒนาประชารัฐครับ
เลขานุการประจำกลุ่มโรงเรียนพญาสีเขี้ยวนะคะ ท่านผู้อำนวยการกฤษณะโดดจันทึกค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพรพิทยาคมค่ะจำนวนโรงเรียน
สิบสาม โรงเรียนนะครับจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหนึ่งร้อยหกสิบหกคนครับ
จำนวนนักเรียนทั้งหมด สองพันสองร้อยสี่ คน มาด้วยไดโนเสาร์ตัวใหญ่ นะคะ แล้วก็ทีม Dancing Dancer ด้วยนะคะ โอ้โห
วันนี้ไดโนเสาร์จะมาพาแดนซ์นะครับวันนี้
สวยงาม เอ๊ะ สังเกตผมทีมแดนซ์นี่เป็นถ้วยอะไรนะตกติ๊กตอกคิสซิคิสซิ
คาปูชิโน
อ่าแล้วก็ตามด้วยลูกๆนะคะ
่
ขบวนเสื้อเขียวเลย อย่างสวยสดงดงามเลยนะคะ มีขบวนรณรงค์ด้วยนะคะนั่นไงอยู่ด้านหลังนะคะ
เป็นขบวนรณรงค์ให้ลูกๆของเราได้ห่างไกลจากภัยบุหรี่และภัยยาเสพติดนะครับ
อย่านะคะน้องอย่าคิดลองยาเสพติดนะคะ ร่วมใจร่วมกันต้านยาเสพติดนะคะ นี่มีป้ายรณรงค์ด้วยนี่ handmade เลยนะเนี่ยทำเองเลยนะคะ
หันป้ายทางประธานด้วยนะลูกหันป้ายทางประธานจะได้อ่านดูด้วยนะครับ
ลดยาเสพติดต่อต้านยาเสพติดนะคะ
ครับแล้วก็ตามด้วยทีมผู้กำกับผู้ควบคุมทีมนะครับ
ปิดท้ายด้วยค่ะ ค่ะ
ผู้ควบคุมทีมจาก
ต่อมานะคะ ขบวนที่เข้าสู่หน้าท่านประธานค่ะ กลุ่มโรงเรียนคุรุมิตรค่ะ
ครับประธานกลุ่มโรงเรียนครับท่านผู้อำนวยการประกาศทองก้อนสิงห์ครับผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแวงพิทยาคมนะครับรองประธานกลุ่มโรงเรียนท่านผู้อำนวยการอมตศาสตร์นะครับแพงแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนโนนกราดสามัคคีนะครับและท่านผู้อำนวยการกิตติชัยบุญยิ่งครับผู้อำนวยการโรงเรียนคลองแจ้งวิทยาครับ
เลขานุการประจำกลุ่มนะคะ ท่านผู้อำนวยการเทวริศสิทธินอกค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองน้ำใสค่ะจำนวนโรงเรียนสิบเจ็ดโรงเรียนค่ะ
ครับจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสองร้อยแปดท่านนะครับ
นักเรียนทั้งหมด สองพันเก้าร้อยหกสิบ คนค่ะ ฝึกสอนค่ะ ท่านผู้อำนวยการนะคะ รวมไปถึงสตาฟโค้ชนะคะ
ครับผม วันนี้ทุกกลุ่มโรงเรียนก็จะได้มาทำการแข่งขันเอารางวัลเอาชัยชนะกลับไปสู่โรงเรียนตนเองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังโรงน้อยครับรองประธานกลุ่มโรงเรียนครับ
ท่านผู้อำนวยการเสกสิทธิ์ จิริวิทยากรค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหานวุฒิวิทยาคารค่ะ ท่านผู้อำนวยการพิทยาบุญมาใสผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับใต้ค่ะ
ครับเลขานุการกลุ่มโรงเรียนครับท่านผู้อำนวยการจิรนันท์ไมขุนทศครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังรงใหญ่สามัคคีครับ
จำนวนโรงเรียนทั้งสิ้น สิบแปด โรงเรียนค่ะ
จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยแปดสิบ ท่านครับ
จำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะ หนึ่งพัน
เก้าร้อยหกสิบห้า คนนะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นขบวนปิดท้ายนะคะ ของขบวนพาเหรดของเราในเช้านี้ค่ะ
ครับลูกนักกีฬาก็เดินเข้าเต็นท์ของตัวเองได้เลยนะครับ ขอบพระคุณท่านประธาน